สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์นะครับ วันนี้พี่ชายนะครับ แห่งสวนรถไฟนะครับจตุจักรเดี๋ยวจะมาโชว์
ถ้วย3ใบ
ถ้วย3ใบนะครับไอ้น้องเข้าไปดูใกล้ๆเลยลูก มาเข้าไปดูใกล้ๆ คนนี้เขามาซื้อถ้วย3ใบเข้ามาแล้วจะได้ออกโลตัส อ่ะพี่ชายโชว์เลยครับ1 2 3ดูดีๆครับว่าที่ถ้วยเหลืองนะครับไม่มีอะไรนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเคาะ ป๊อกลงมาแล้วครับ2วาง ปุ๊บวางวางปุ๊บ
สองชั้นเลยสองชั้นเลย
จับ สองชั้นเลยนะครับตอนนี้วางสองชั้นดูไม่มีอะไรนะครับป๊อกลง อ้าวโอเค วางป๊อกป๊อกป๊อกดูดีนะครับ
คราวนี้
หนึ่ง
คราวนี้คราวนี้
อันนี้อ่ะวาง
ไม่แทนแล้วอ่ะ
แทนป๊อกอ้าวโอ้ย โอ้โห อันนี้จากชายนะครับสวนรถไฟนะครับเอาไปเล่นให้เป็นนะว่า เราชื่ออะไรครับเราชื่ออะไรมาสัมภาษณ์หน่อย
แบงค์ครับ
อยู่ชั้นไหนลูก
ป.6 ครับ
โรงเรียนอะไรครับ
เทพวิทยาครับ
มาที่อาจารย์สมศักดิ์นะครับ อาจารย์สมศักดิ์ขายเท่าไหร่เนี่ย
100ครับ
100 บาทแพงไหม
ไม่แพง
ไม่แพงนะครับขอบคุณมากครับ